คงไม่ต้องบอกกันแล้วนะครับผมว่าหนังเรื่องร่างทรงนั้นเป็นหนังแนว found footage หรือเปล่า เพราะจากตัวอย่างที่แล้วที่เห็นมีคนถือกล้องอยู่ มันก็ค่อนข้างชัดเจนและในตัวอย่างที่ 2 นี้ก็มีความสั่นของภาพค่อนข้างเยอะ ซึ่งนั่นมันก็ชัดเจนว่าเขาทำหนังมาทางของ Paranormal Activity หนังสยองขวัญทุนโคตรต่ำแต่กลับทำรายได้โคตรสูง แม้จะทำให้คนดูเวียนหัวเล็กน้อยแต่ความสมจริงที่ได้กลับมานั้น มันชวนขนหัวลุกซะยิ่งกว่าหนังผีตุ้งแช่ซะอีก ใครยังไม่เคยดูก็ลองนึกถึงคืนยุติธรรมครับแนวคล้ายๆกันเลย แต่ Paranormal นั้นจะถือกล้องเองทั้งเรื่อง ส่วนในร่างทรงเนี่ยผมมองว่าเขาจะใช้สลับกัน ระหว่างภาพที่ถ่ายทำกับภาพของ footage เพื่อกันคนดูเวียนหัว แบบในคืนยุติธรรมนั่นแหละ และถึงแม้ว่าหนังจะอีสานอีสานขนาดไหน แต่เขาก็ยังหาเรื่องใส่กล้องวงจรปิดเข้ามาได้ เพื่อที่จะได้สร้างฉากทิ้งช่วงหลอนให้กับคนดูนั่นเอง ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่ การเดาล้วนๆตัวอย่างที่ 2 ของภาพยนตร์เรื่อง RangZong TheMedium ที่มาในคราวนี้ผมบอกเลยว่า easy มากๆ นี่เป็นหนังเรื่องแรกของ GDH ที่ไม่มีดาราระดับแม่เหล็กมาดูดคนดู แต่เขาก็ได้ใช้ชื่อของผู้กำกับจากเกาหลีนั้นมาร่วมงานแทน แน่นอนครับ ใครที่เป็นคอหนังเกาหลีอยู่แล้ว โดยเฉพาะหนังแนวสยองขวัญเนี่ยจะต้องรู้กันดีครับผมว่าความเข้มข้นนั้น มันไม่แพ้หนังสยองขวัญของชาติใด แล้วอะไร คือสิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นแบบนั้น ง่ายมากครับ หนังเกาหลีแทบทุกเรื่อง จะต้องมีตัวดีและก็ต้องมีตัวร้าย และถ้าจะให้ครบยิ่งกว่านั้น มันจะต้องมีการสูญเสีย และก็ต้องมีสิ่งสำคัญให้คอยปกป้อง และในหนังเรื่องร่างทรงก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นฮะ ลืมเรื่องสงครามมหาเวทที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วได้เลย เพราะหนังเรื่องนี้มันมีเส้นเรื่องหลักอยู่ที่ตัวละครป้า ผู้ที่บอกว่าตระกูลของเธอนั้น เป็นร่างทรงของย่าบายันมาช้านาน ซึ่งย่าบายันนั้นจะเลือกร่างทรงที่เป็นผู้หญิงเท่านั้น แน่นอนว่าที่ทายาทคนต่อไป ก็ต้องตกไปอยู่กับตัวละครนางเอกที่ชื่อ ผู้ที่ไม่เชื่อว่าเรื่องร่างทรงนั้นมีจริง แต่ก็ดูเหมือนกับว่าร่างกายของเธอนั้นกำลังจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับหนังเรื่องนี้ เมื่อมีคนบอกว่าเธอเป็นเหมือนรถที่เสียบกุญแจคาไว้ ใครจะขับไปไหนก็ได้ ซึ่งนั่นหมายความว่าร่างกายของเธอนั้นก็เปรียบเสมือนกับร่างเปล่าๆที่ไม่ว่าวิญญาณตนไหนที่ผ่านไปผ่านมา ก็สามารถเข้ามาสิงสู่ในร่างของเธอได้ ซึ่งนี่อาจจะเป็นคำตอบของคำถาม ในฉากนี้ก็เป็นได้ฮะ
มึงเป็นไผ
มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูคือใคร
เพราะว่าตัวคนที่ถามเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าวิญญาณที่อยู่ในร่างของนั้นใช่ย่าบาหยัน หรือว่าเป็นผีร้ายตนไหนหรือเปล่า และไม่ว่าจะด้วยวิธีกรรมที่ผิดพลาดหรือว่าด้วยเหตุใด แต่นั่นก็ทำให้นางเอกกลายเป็นพาหนะของวิญญาณเร่ร่อนไปแล้ว และดูเหมือนกับว่าตัวเธอนั้นก็จะรู้ตัวดี จึงหาวิธีการมาปกป้องตัวเองในช่วงที่ผีไม่ได้เข้า ด้วยวิธีต่างๆ ในฉากนี้เราก็จะได้เห็นอุปกรณ์ดักฝันนะครับที่ถูกสร้างโดยวัสดุธรรมชาติของพื้นถิ่นนั้นนะฮะและในการปกป้องตัวเองนั้นนะครับก็อาจจะรวมไปถึงการที่ให้ใครสักคนเนี่ยมาถ่ายทำตามติดชีวิตของเธอด้วยก็ได้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเริ่มถ่ายทำให้เราดูตั้งแต่วันแรกหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเขาจะพาเราไปดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นกับ จนไปถึงการทำพิธีกรรมต่างๆเพื่อที่จะช่วยชีวิตของให้พ้นจากการกลืนกินของวิญญาณตนอื่นๆที่พยายามจะเข้ามาในร่างของเธอจนกระทั่งเรื่องราวทั้งหมดนั้นก็ได้เริ่มเลยเถิดและเข้าสู่ความโกลาหลที่แม้แต่ร่างทรงก็ไม่สามารถที่จะไล่วิญญาณที่อยู่ในร่างของได้จนอาจจะต้องใช้วิธีที่เกินกว่าความเป็นมนุษย์จะสามารถทำได้หรือไม่แน่ว่าสิ่งที่เป็นนั้นแม้แต่ร่างทรงเองก็ยังอาจจะอยากได้ร่างกายของด้วยเช่นเดียวกันแต่ที่เหตุการณ์ทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ได้นั้นก็เพราะว่า
ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว
ย้ำว่าเดาล้วนๆนะครับส่วนใครที่อยากไปตามรอยสถานที่ในหนังอันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องเดาฮะเชิญตามกันไปได้เลยนะฮะที่วัดถ้ำโพธิสัตว์อำเภอหนองหินจังหวัดเลยเดี๋ยวผมจะทิ้ง Google Map ไว้ให้ที่ข้างล่างนี้แล้วกันนะฮะแต่พอไปถึงเนี่ยอาจจะไม่มีย่าบายันให้ถ่ายรูปนะเพราะอันนี้อาจจะมีเฉพาะในหนังเท่านั้นครับอ๋อแล้วก็คลิปนี้ยังไม่จบฮะเพราะยังมีอีกความเชื่อหนึ่งครับที่ว่ากันว่าถ้าคุณได้ยินเสียงใครเรียกหาหรือว่าทักในตอนกลางคืนโดยที่คุณนั้นยังไม่เห็นตัวคนเลยว่าเขาเป็นใครตามความเชื่อนั้นเขาบอกว่าห้ามรับขานหรือว่าห้ามทักเด็ดขาดแต่ก็ดูเหมือนกับว่านางเอกของเราจะขานรับไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเชื่อกันว่าการขานรับหรือว่าการทำแบบนี้จะทำให้มีวิญญาณตามมาหลอกหลอนหรือว่าตามมาอยู่ด้วยแถมการตอบกลับไปแบบนั้นยังเป็นการเปิดประตูให้วิญญาณสามารถตามเข้ามาในบ้านได้อีกด้วย ใส่มา2ตัวอย่างแล้วหลอนดีขอตัวอย่างที่3หน่อยฮะและที่ขาดไม่ได้ของสูตรสำเร็จจากหนังเกาหลีนั่นก็คือตอนจบมันจะต้องถึงใจข้อดีของการที่หนังใช้เทคนิค found footage หรือว่าการถือกล้องแบบ Handycam มาใช้ในการถ่ายทำนั้นก็คือพอถึงในช่วงคับขันหรือว่าช่วงท้ายของเรื่องนั้นใครจะกลายเป็นผู้ถือกล้องนี้เพื่อถ่ายทำก็ได้ตัวป้าจะเป็นคนถ่ายก็ได้ตัวร่างทรงจะเป็นคนถ่ายก็ได้หรือแม้กระทั่งตัวประกอบหรือคนแถวนั้นก็สามารถเป็นคนถือกล้องได้ง่ายๆผมหมายความว่าตัวละครที่เป็นคนถือกล้องนั้นสามารถตายได้นั่นเองแต่ถึงแม้ว่าตัวหลักจะตายเนี่ยหนังก็ยังสามารถดำเนินต่อได้ด้วยตัวละครอื่นที่ยังเหลืออยู่ถ้าใครที่รู้จักเกม Outlast นะครับผมก็น่าจะรู้กันดีว่าอีกประโยชน์หนึ่งของกล้องเนี่ยก็คือการมองเห็นในที่มืดที่นอกจากจะทำให้เรานั้นมองเห็นในจุดที่ไม่มีแสงแล้วมันก็ยังจะช่วยเพิ่มดีกรีความหลอนทวีคูณให้กับคนดูในฉากนั้นอีกเป็นเท่าตัวฉะนั้นใครที่ไม่ใช่คอหนังผีหรือว่าหนังสยองขวัญเนี่ยผมบอกเลยว่าร่างทรงนั้นคือโจทย์ที่หนักพอสมควรสำหรับพวกคุณครับ
โอเคโอ้ย วัดซะ แล้วมึงจะหลอกกูทำไมกูกระทืบเลยดีไหมเนี่ย
ส่วนในฉากอื่นๆของตัวอย่างนี้ผมก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่น่าจะมีการไปหาของสดกินที่ตลาดอย่างแน่นอน <laughs> ย้ำว่าอันนี้เดาล้วนๆนะฮะส่วนใครที่สามารถเดาอะไรเพิ่มเติมได้นะครับจากจุดไหนก็สามารถคอมเมนต์ที่ข้างล่างนี้เลยพูดคุยกันหน่อยนะฮะส่วนตัวเนี่ยผมก็อยากให้หนังมันมีความลับเยอะๆเอาไว้ไปลุ้นกันในหนังต่อแบบนั้นน่าจะสนุกกว่านะฮะและถ้าหากว่าดูคลิปนี้แล้วชอบหรือว่าถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งทิ้งไว้เพื่อที่จะเป็นกำลังใจและก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางกระทืบหนังและที่สำคัญไปกว่านั้นครับคุณยังสามารถ support เราแบบรายเดือนได้เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคอนเทนต์ให้ดียิ่งขึ้นด้วยการกดปุ่มสมัครที่ข้างใต้คลิปเริ่มต้นที่เดือนละ50 บาทเท่านั้นครับผมส่วนในคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับสำหรับตอนนี้ผมดีเจกราฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดี See you again ครับ Bye.
ติดตามคลิปใหม่ก่อนใครได้ที่ช่อง YouTube กระทืบหนังค่ะ